อุ้ยขอบคุณครับ พี่พรทิพย์ พี่พรทิพย์สวัสดีครับ
ไปมึงแล้วมึงเหรอ มาเรื่องมึง อันนี้มึงนะ
อยู่บ้านเพื่อนทุกวันเลยไม่ใช่พี่ มาทำรถพี่ทำรถรอรอรถเสร็จอยู่พี่รถเสร็จก็กลับบ้านครับ โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าอ้วนยังวะ ต้องกินน้อยๆแล้วขอบคุณครับ รอเรียวไลฟ์ทุกวัน อืม สอบตั้งแต่อายุเท่าไหร่น่าจะป หกมหนึ่งมั้งครับ เขาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ รถเสียไม่ไม่เสียครับทำครับแต่งพรุ่งนี้มีประกวดรถไง วันนี้กินเนี่ยครับน้องเลยโอ้โหกินเยอะแล้วครับ ติดเลี้ยวไปแล้วตอนนี้ ปวชหนึ่งแต่ดูโตมาก พี่แพรรี่กำลังขับรถกลับบ้านครับ กลับจันพี่ให้เขาพักหน่อยพี่วันนี้เขาทำงานทั้งวันแล้วพี่ ผมเห็นเขาเหนื่อยแย่เลยพี่ให้เขาพักผ่อนครับขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับ โยน่ารักมาก เดี๋ยวมาปุ๊บหิวข้าวปั๊บ ทำเสร็จก็แกะออกทำซ้ำๆนั่นแหละพี่ ไปทุกวันได้ไหมได้ครับพรุ่งนี้ไปเรียนไหมไปครับ ดูนาฬิกาหน่อย นาฬิกาก็ไม่ตรง โยน่ารักจัง แบบโยมีตะกร้าไหน ควรช่วยปักหน่อยค่ะ ที่โรงเรียนเพื่อนแซวไม่มีไม่มีใครกล้าแซวผมหรอก หล่อมาก ตั้งใจเรียนนะลูก ดูรถหน่อยรถทำอยู่ครับ ขอบคุณอุ้มใจครับเอ้ยเอ้ยถูกแล้วอุ้มใจ ดูมีแผนดัดฟันไหมมีครับพี่ ผมอยากทำมากเลยพี่ดัดฟันอะ ติดอย่างเดียวอะ น่าจะรู้ๆอยู่ โลกสดใสขึ้นเยอะเลยครับโอ้ยขอบคุณครับแม่หนึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเอามีอะไรเนี่ยนมชกมวยสีทองด้วย ติ๊กต็อก ก็หาทำของขวัญมาแปลกๆนะ เป็นให้ได้ หล่อจังขอบคุณครับ ดูลีโอเหมือนดูลูกชาย <laughs> เห็นไปเดินอยู่ตลาดอยู่นะวันเนี้ยนะพี่ โคตรหิวอ่ะโคตรหิวข้าวอ่ะเนี่ย แดดก็หล่อแล้วค่ะลีโอ แม่แม่มาเฝ้าลูกชาย แก้มยุ้ยเชียวนฤบดินทร์ไม่ใช่ครับนฤนนฤบดีครับ อย่าตากแดดระวังอ้วนฮะ ตากแดดแล้วอ้วนเหรอพี่ แต่แดดเอ้ยตากแดดแล้วบวมขึ้นเหรอ เรียวข่าวสด อะไรก็ไม่รู้พี่เขาลงอะไรก็ไม่ ไม่ต้องตอบอายุค่ะไม่บอกนะพี่ไม่บอกไม่บอกอายุนะ ดูแค่ว่าอยู่ปวชหนึ่งก็พอพี่ นั่นรักเธอจนหมดใจ เอาที่ไหนมาตากแดดอ้วนเอาก็ก็ ก็เขาพิมพ์อ่ะวันนี้กลับบ้านไหมครับลีโอกลับครับ ชื่อเพราะจัง แม่ผมเขา ไอ้นี่แม่ผมเดี๋ยวนี้เขาได้ไลฟ์ไหมไม่ค่อยดูไลฟ์เขาเลย วันนี้กลับบ้านไหมคะลีโอกลับครับ ปรากฏรถที่ไหนเหรอที่วิไลครับมีแบบชัวร์รถเอ้ยโชว์รถนี่แหละพี่ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ อืม กับเธอ เช่นไร ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่พี่ฝากส่งใจส้มด้วยนะครับ ก็จงเห็น เลียวน้ำเสียงโหดแต่หน้าอยู่ในโหมดหวานมากค่ะ อืม หมดใจฉัน โอ้ยขอบคุณครับ ฉันนั้นมันดูแลกว่าศรัทธา พรุ่งนี้เล่นกี่โมงพรุ่งนี้หกโมงเฮ้ยหกโมงผมก็ต้องตื่นทำอะไรให้เสร็จแล้วพี่ อ่านเมนไม่ทันแล้วทันทันอยู่จ๋าจ๋า อืม ปรากฏรถมีรางวัลไหมไม่ไม่ไม่มีครับ ได้พาแฟนแว้นไหมริวให้ถ่วงอยู่ครับให้ถ่วงอยู่บอกไม่กล้าถ่วง แกจะบ้าเหรอริโอ ให้ฉันไปซ้อนมอไซค์ ยังเห็นขับรถไปไปดูอันนั้นสวนอะไรเขาทำสวนอะไรของเขาอยู่เลย แหมพอขึ้นรถผมขึ้นไม่ได้ เอาเปิดเปิดขึ้นวันนี้นิดนึงก็ได้เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เปิดดังกว่านี้นิดนึงก็ได้เพลง นี่นี่นายว่าฉันรักเธอจนหมดใจ <laughs> ขอบคุณครับพี่พรทิพย์ขอบคุณครับ อืม เดี๋ยวหล่อนโดน <laughs> อืม ผมไม่ได้ล้อเลียนผมก็ทำให้ดูว่าเขาทำยังไงอะ แล้วทำเสียงเหมือนด้วยนะพี่แพรรี่กลัวเลียวพาซิ่ง อุ้ยขอบคุณครับ เฮ้ย คนนี้ใครเนี่ย พี่ผมอ่านชื่อพี่ไม่ออกอะ G O O D แปลว่าอะไร Google เนาะพี่ Google เนาะ Google D A Y แปลว่า Dad ใช่ป่าวะเฮ้ย D A Y แปลว่าอะไรวะ รู้ว่าเพื่อน
ดี
ฮะ
ดี
Day เหรอเอาแดดมาไงวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับพี่อ๋ออันนี้อันนี้รู้เลยเบียร์ขอบคุณครับพี่เบียร์พี่เบียร์หรือพี่บีก็ไม่รู้ กูเดย์อ้าวกูเดย์เหรอ อ้าวไม่ใช่ Google เหรอก็ G O O D อ่ะพี่ โทษพี่ตกตกอังกฤษนิดนึง <laughs> กูเดย์ พี่เบียร์ถูกแล้วครับเป็นไงพี่เนี่ยพี่คนเนี้ยผมอ่านออกเขาชื่อพี่เบียร์เห็นไหม อ้าวก็ G O O D ไม่ใช่เหรอพี่ เอ้ยขอบคุณครับพี่พี่เดย์ขอขอบคุณครับ ครูภาษาอังกฤษถือไม้รอแล้ว หายไปตั้งหลายวันเลย สวัสดีจ้าลีโอสวัสดีครับ อุ้ย เฮ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณนะครับ Google G O O G เอ้าก็ก็เหมือนกันนะพี่ก็ผมผมอ่าน Google ไม่ออกหรอกผมก็อ่านแค่ G O O แค่นั้นแหละ
ไม่เด็ด
อุ้ยขอบคุณครับพี่ พี่เดย์
เราก็สับสนกัน
พี่กู๊ดกู๊ดเดย์
อยู่กูนี่ของรถ
อืม
กูเบอร์สี่สี่
เมื่อคืนพี่แพรรี่มาส่งที่บ้านเหรอ ไม่ใช่ครับผมทำรถพอดีเลยพี่ผมก็เลยแบบขับรถกลับมาบ้าน อ๋อพี่ดีเดย์เหรอใช่ปะพี่ดีเดย์ เฮ้ย อะไรนิว ขอบคุณครับ อ๋อ กู๊ดเดย์อ๋ออ๋อไม่ใช่ดีเดย์ ขอบคุณครับ ก็เมื่อกี้กูไปอ่าน D A Y อะแปลว่าแดด อืม อืมพรุ่งนี้ประกวดรถปะครับ เมื่อคืนดูอะไรคู่น่ารักมากเลย ขอบคุณอุ้มใจครับพี่เบียร์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่คนนี้ผมอ่านออก เพราะชื่อพ่อผมเองผมเลยอ่านออก อุ้ยผมเล่าไปแล้วอ่ะพี่เรื่องพี่แพรรี่อ่ะ พี่มาช้า
ปีด เอาพวกมึงตึงเลยเดี๋ยว
มีเธอก็พอ
อะไรนะ อะไรนะ
พี่กับแม่จ้อหน่อยไหนไหนแม่จ้อแม่จ้อเห็นแต่พี่ป๊อปแบบพี่ เห็นแต่พี่ป๊อปไลฟ์สดอะ
กูเกลียดหัว
รับชมจากคูเวตจ้า อืม โอ้โหเล่าใหม่เต็มเลยโอ้โหผมเล่าไปแล้วอ่ะพี่ ผมจะเล่าอะไรผมต้องคิดทบทวนดีๆนะถ้าไหนผมไม่คิดดีๆผมก็จะแบบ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 อีกอะเดี๋ยวหาว่าผมพูดแบบเยอะอีก อ่าก็ได้พี่ก็ได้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 
ฟิล์มแต่งคิวเซิร์ฟอ่ะ
ก็ ก็แบบ ยังไงอะ แบบ ก็ ก็ผมอะก็ดีครับเมื่อวานเขาบอกว่าไอ้นี่ แบบบอกว่านอนบ้านนิวอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบเออผมมาบ้านนิวแต่นิวบอกไม่ได้แบบนอนบ้านนิวอ่ะคือผมตอนคืนอ่ะแบบ แบบผมอ่ะออกไปไล่รถมาไปไล่เม็ดมาแบบไปทำรถมาตั้งแต่แต่งรถสารพัดเลยวันนั้นน่ะ ทำรถแล้วแบบ ยังไงอ่ะ แล้วผมก็แบบเออก็คือเขาบอกว่าผมอะกลับมาบ้านนิวอะสิบเอ็ดโมงมาอีกทีแต่ไอ้นิวอะมันหลับมันหลับอยู่แล้วแบบผมมาก็เจ็ดแปดโมงแล้วผมไม่นั่งนั่งแบบเอ้ยไปไปไล่รถอะไม่ได้แต่ไม่ได้ไล่ ไม่ได้ไปไล่รถนะขนาดนั้นผมก็ไปนั่งเล่นกับเพื่อนต่อนั่งเล่นกับเพื่อนต่อที่สมายแลนด์สมายแลนด์ที่ผมที่ผมบอกว่าว่าแบบยังไงอะที่ผมชอบไปนั่งกันอะผมก็ไปนั่งนู่นอ่ะเพื่อนอีกคนนึงมาอีกแล้วอยู่หาดเพื่อนมาเปล่าเออก็ไปหาเพื่อนคนนู้นคนนี้ แต่ถึงจะแบบเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ไม่มีเรื่องผู้หญิงแน่นอนพี่ไม่มีเรื่องผู้หญิง เพราะผมก็รู้ว่าแบบเออถ้าแบบเป็นถ้าเป็นผมแล้วแบบโดนทำบ้างอ่ะจะรู้สึกยังไง ก็เหมือนแบบแค่แบบออกไปเที่ยวเฉยแต่ผมทักบอกแกนะผมทักบอกแกผมทักบอกแกตอนตีสามตีสี่บอกว่าออกไปทำรถ ใจเย็นลูก <laughs> งอเลยโอ้ยงอตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ แบบแบบก็ตอนคิดแต่พี่ก็ตอนคิดมันก็ต้องมีแบบแบบมันก็ไม่รู้ว่าผมก็ชอบพูดอะแบบ พ่อตามแล้วลีโอ
ไปแขนขาด
พ่อยังรถรถยังไม่เสร็จเลยพ่อ รถยังไม่เสร็จเลย
ที่แล้วแม่งไปฟันต่อ
ชวนมาเที่ยวภูเก็ตอยากไปเที่ยวนะพี่แต่กลัวอะไรนะ กลัวแบบอะไรอะที่เขาเกิดกันสึนามิอะนั่นแหละ ห้ามเกินสี่ทุ่มโอ้ไม่น่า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 จะเกินสี่ทุ่ม เพราะแบบเขาทำนาน ขอสัญญา งอยังโอ้โหงอตั้งแต่รู้แล้วพี่ผมไม่ปล่อยไว้หรอก อย่าห่วงและห่วงค่ะ พี่แพรรี่ไปไหนน้องเวลาพูดน่าดูจริงใจขอบคุณครับพี่พี่กู๊ดเดย์ โอ้โห หายโอ้ยหายนานแล้วพี่ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะครับสวัสดีครับฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับพี่พี่ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่พี่ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เวลาพี่แพรรี่เป็นนานๆนะลูกครับ หลีเลียวเคยบินสุดได้ประมาณเท่าไหร่ได้ร้อยเจ็ดพี่ตอนเนี้ย ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ เอาไปทำเครื่องมา รักแค่คุณ ไหนนาฬิกาสวยไหม ลองพี่พาพี่แพรรี่ไปไล่รถดี แต่งรถให้ดีหรือแต่งให้พังแต่งให้ดีพี่แต่งให้ดีสวยด้วย อืม โอ้ยขอบคุณครับพี่พรทิพย์ขอบคุณครับ ปิดเป้าให้ผมได้นะครับทุกคนปิดเป้าให้ผมได้นะครับพี่พี่ มันกินน้ำมันไหมก็ก็กินอยู่นะพี่แต่ไม่กินมากรถผมอะ ยังไม่แรงเท่าไหร่โอ้ยพอเลยพี่ผมกลัว
โอ้ยยังไม่แรงแล้ว
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบยังไม่แรงเท่าไหร่โอ้โห ขี่เร็วไม่กลัวหรอกลัวครับ มาสนามแข่งโคราชนะครับ
มึงว่าอยู่
มานานมาได้มา มามานานแล้วครับ
เออ
อุ้ยดอกกุหลาบเหลือเหลือพันดอกก็ปิดเป้าแล้วกับประวาน
กูว่าหา กูว่าหา
อย่าขับซิ่งนะไม่ซิ่งพี่แค่ขับเร็วๆขอบคุณครับพี่กูดเดย์
เออแต่เขาเชื่อพ่อ
ลีดตัวจี๊ด ถ้าทำเครื่อง แรกขึ้น ต้องเปลี่ยนอะไรมั่งคะคืออะไรครับ
ลง หมดแล้วไม่ใช่
แล้วเจ็ดสิบยังไม่แรงแค่บิน
ลงแล้วหมดแล้วลงชื่อลง เอาดี
พิกัดเสื้อน้องลีโอ
ได้เงินไหม
เอ็ม เอส อาร์ เค ครับพี่ไม่สุดไม่สุดหรอกครับ รีวิวนาฬิกาเนี่ยครับอุ้ยสวยพี่ถูกใจผมเลยอ่ะ พาพี่แพรรี่บิดยังไม่กล้าพี่ไม่กล้าโอ้ยแล้วแบบอยากสอนท้ายจังลีโอ อยากสอนลีโอไม่อยากให้ใครสอนแหมพอจะพอจะพาขับบอกไม่เอากลัว จะให้คนอย่างฉันเนี้ยไปซ้อนรถเธอโอ้โห แรงกว่าเวสป้าอีก อืม นาฬิกาสวยเท่มากลูก นาฬิกาสวยจัง ให้แกถ่วงให้ใช่พี่ผมบอกให้แกถ่วง
ขนาดเล่นแบบผม
เราเห็นภาพเลยค่ะ
ขึ้นนะเนี่ยยังไม่มา
สวัสดีจ้าน้องเรียวสวัสดีครับพี่ อืม
เขาต้องมาสิบดอก
สวัสดีครับน้องเรียวสวัสดีครับเรียวจริงใจมากขอบคุณแล้วระวังด้วยเด้อครับขอบคุณพี่ๆนะครับ น้ำบอเช่นนิ่มไหมครับนิ่มครับ
โอนมาเท่าไหร่นะ
พี่อายุเท่าไหร่ไม่บอกอายุนะครับ ขอขอดอกกุหลาบหน่อยครับพี่คนคนละดอกสองดอกก็ได้ครับ จะจะถึงเป้าแล้วพี่จะถึงเป้าแล้วครับ นาฬิกาสวยไม่รู้สวยครับสวยลงรูปคู่บ่อยๆนะคะครับผมลงรูปคู่แล้วพี่เพลงโคตรซึ้งอะผมโคตรชอบอะ ฝากฝากไปกดใจหน่อยนะครับพี่พี่ ขับรถระวังนะลีโอพี่แพรรี่เป็นห่วงครับ นาฬิกาสวยมากครับพี่พรทิพย์ นอนก่อนนะครับพรุ่งนี้ทำงานโอเคครับฝันดีนะครับใครไปใครไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับพี่พี่ ชื่อภาษาไทยเขียนยังไงฮะ เซรั่มหนามาก ขับรถดีนะพ่อยังบอกหลีดหนูแรงอยู่ อืม อุ๊ยขอบคุณครับ หมักฝรั่ง มานานยังไม่ได้สักพักแล้วครับไปไปคอนพัทยาไหมงานเขาดาวไปครับ เป็นเพ วันวานที่มีความหมาย ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับอีกไม่กี่ดอกพี่อีกไม่กี่ดอก
ไอ้เหี้ย
ก็ถึงเป้าแล้วครับ
อะไรเป็นตอน
เดี๋ยวต้องไปออกงานอีเวนต์งานอีเวนต์คืออะไรเหรอพี่ โอ้โหไลฟ์มาได้มานานแล้วนะเนี่ย คนดูยังแบบ สองพันแปดอยู่เลย ลีดคืออะไรจ้ารถครับรถที่แรงๆอ่ะ หลายคู่ง้อพี่แพรรี่โชว์โอ้ยร้องง้อแล้วพี่ง้อตั้งแต่เขาโกรธแล้วเขางอนแล้ว เขาผมว่าเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกเขาเขาก็เป็นห่วงผมเพราะผมแบบเออออกบ้านตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ยไปไล่รถไล่อะไรอันตรายพี่ ขิงรถตัว